นี่เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในโลกเลย ที่เป็นการรวมเอาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติค่ะ เข้ากับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ลองนึกภาพดูทุกคน สมมุติเราไม่อยู่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยออกไปทำความสะอาดค่ะ ดูดฝุ่นถูพื้น แล้วพอกลับมาที่แท่นนะคะ ก็มาทิ้งฝุ่นทำความสะอาดตัวเองนะคะ แล้วก็ยังซักเนี่ยผ้าม็อบด้วยน้ำร้อนได้ แล้วก็เติมน้ำนะคะทำการชาร์จเนี่ยด้วยตัวเองจบเลย พอคุณกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็หยิบนี่เลย เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้นะคะ ออกไปดูดฝุ่นนะทั้งโซฟานะคะ ทั้งเตียงนอนหรือว่าจะเป็นผ้าม่านอะไรแบบนี้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างเนี่ยครบจบในเครื่องเดียว และรวมกันอยู่ในแท่นเดียวแบบนี้นี่คือสุดยอดมากๆนะคะ กับ Ecovacs X2 Combo ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเล่าให้ฟังกันว่ามันเจ๋งยังไงบ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย งั้นเดี๋ยวพามาดูภาพรวมนะคะของเจ้า Ecovacs X2 Combo กันก่อนละกันนะตัวนี้ค่ะมันชื่อว่า Omni Station เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันว่ามันทำอะไรได้นะคะ ตอนท้ายเนาะแบ่ง part ก่อนละกันนะคะ ฝั่งนี้นะจะเป็นโซนของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัตินะคะ ก็เดี๋ยวมาดูการทำงานกันว่าเป็นยังไง ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น part ของเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย นี่อุ้มสามารถจะหยิบขึ้นมาได้นะคะ เมื่อกี้มันชาร์จอยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้เราสามารถใส่หัวแปรงได้ หัวแปรงเนี่ยเขาดีไซน์มาได้ดีมากนะคะ เพราะว่ามันจะเก็บอยู่ตรงนี้เลย นี่เราสามารถกดตรงนี้ แวบแล้วก็จะมีหัวแปรงเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะคะ รวมถึงอันนี้ด้วยที่เป็นหัวแปรงที่ถือว่าทำงานได้ดีมากๆเลย งั้นเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังดีกว่าว่าหัวแปรงต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง และความเจ๋งนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยจะให้หัวแปรงเนี่ยสุดพิเศษมาทั้งหมด 4 หัวด้วยกันค่ะ เริ่มจากหัวแรกก่อนเลยละกัน หัวแปรงตัวนี้นะคะ จะเป็นหัวแปรงไฟฟ้านะที่ชื่อว่า Zero Tangle นั่นเองค่ะ หัวแปรงตรงนี้นะคะเขาจะดีไซน์มาเนี่ยให้เข้าได้กับทุกพื้นผิว คุณจะเอาไปดูดนะคะ พวกเบาะโซฟาก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วเขาทำมาเป็นตัว V แบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยลดการพันเนี่ยของพวกเส้นผมใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวนี้จะใช้งานได้ดีมากจริงๆนะต่อมาค่ะเป็นหัวแปรงแบบแบนค่ะ หัวแปรงแบบแบนตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับการทำความสะอาดนะคะ โต๊ะต่างๆนะ หรือว่าจะเป็นแบบโต๊ะกาแฟนะคะ ยามเช้าเนี่ยสามารถจะปัดนะคะ แล้วก็ดูดได้ด้วยนะในตัวเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหัวแปรงแบบนี้นะ จะเป็นแบบแหลมค่ะ ตัวนี้จะเน้นเนี่ยเข้าตามซอกนะคะ แล้วก็ร่องต่างๆ เช่นร่องโซฟานะ หรือว่าเอาไปดูดนะคะ ในรถเนี่ยก็ได้นะ ต่อตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวแปรงไฟฟ้าขนาดเล็กค่ะ เหมาะสำหรับการทำความสะอาดโซฟาเล็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเตียงต่างๆนะ เพราะว่าหัวแบบนี้ค่ะ จะเป็นหัวไฟฟ้าด้วย แล้วก็ดูดได้ดีงามมากๆเลย เมื่อกี้เนี่ยเห็นหัวแปรงเนี่ยหลากหลายรูปแบบไปแล้วนะคะ มาดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นนะคะ มือถือแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็หัวแปรงค่ะ มาเสียบได้เลยแบบนี้พอเสียบเสร็จปุ๊บนะคะ วิธีการใช้งานก็แค่กดเปิด อันนี้ก็เปิดแล้วเนาะ แล้วก็ยังเลือกโหมดได้นะคะ ว่าต้องการให้มันแรงหรือว่าเป็นแบบปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรงเนาะ แล้วกดอีกทีหนึ่งก็กดปิดค่ะ การทำงานง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วตัวนี้เองค่ะก็จะมาพร้อมกับนี่ไส้กรองนะคะ HEPA filter นะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ากรองอนุภาคได้นะคะ 0.3 ไมครอนนะ 99.97% นะคะ และที่สำคัญนี่อุ้มชอบระบบมันมากเลย คือมันเป็นแม่เหล็กนะคะ มันจะดูดแบบไว้แบบนี้นะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไซโคลน 6 กรวยนะคะ ก็จะช่วยแยกนะอากาศเนี่ยกับฝุ่นเนี่ยออกจากกันได้ทำให้นะคะ เวลาที่เราเนี่ยดูดตามแบบโซฟาอะไรต่างๆนะคะ ก็จะสะอาดมากยิ่งขึ้นเอง และเดี๋ยวมีสิ่งหนึ่งอยากจะสาธิตให้ดู สมมติเมื่อกี้นะคะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการง่ายๆเลย จะทิ้งฝุ่นเองก็ได้นะ แต่ว่าไม่จำเป็นทุกคน เพราะว่าเราสามารถเสียบนะคะ เข้ากับตัวแท่นนะคะ แบบนี้ แรป เสียบเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะทำการกดนะคะ ที่ปุ่มตรงนี้2ครั้ง นี่สุดยอดมาก เขาเนี่ยจะทำการนะคะ ทิ้งฝุ่นเนี่ยเก็บนะ เข้าไปเก็บนะคะ ในตัวแท่นเนี่ยได้แบบนี้เลย ซึ่งเนี่ยหลังจากที่อุ้มใช้งานมานะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะ ดีมากๆเลย งั้นมาต่อที่ฝั่งหุ่นยนต์ดูดฝุ่นกันบ้างนะคะ ตั้งแต่อุ้มใช้งานมานี่ยอมรับเลยว่า พอเราใช้กลมๆมาเยอะใช่ป่ะ พอตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ เฮ้ยดีมากเลยอะข้อหนึ่งเลยนะคะ มันเข้ามุมเก่งมากนะ แล้วก็เวลาที่มันวิ่งเนี่ยตามขอบกำแพงนะคะ ตัวนี้นี่คือแบบซอกซอนดีสุดๆไปเลยนะแล้วก็ตัวนี้เองนะคะ ก็ถือว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางนะคะ อยู่ที่ 9.5 เซนค่ะ ส่วนความกว้างของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 32 เซนเท่านั้นนะคะ จริงๆเนี่ยถามว่าหนักไหม มันก็มีน้ำหนักเนี่ยตามปกตินะคะ ของตัวที่เป็นแบบว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามมากๆค่ะ รวมถึงข้างบนตัวนี้ค่ะ มันจะไม่มีกล้องนะที่โผล่ขึ้นมานะคะ เวลาที่มันเนี่ยลอดไปตามแบบว่าใต้ตู้ใต้เตียงนะคะ มันก็จะวิ่งได้นะคะ โดยที่แบบปลอดภัยนะ แล้วก็เข้าถึงเนี่ยได้มากขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ พอมาดูตัวจริงใกล้ๆนะคะ จะเห็นเลยว่าเขามีเลเซอร์นะ แล้วเขามีลูกตาด้วยนะทุกคน เอาลูกตาเขาก่อนแล้วกันนะ จะอยู่ข้างหน้านะคะ มีอยู่ 2 ตาด้วยกัน ชื่อว่า Dual Laser LiDAR ค่ะ เรารู้จักคำว่า LiDAR เนี่ยแบบชัดเจนแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ค่ะตัว LiDAR เนี่ยจะเข้ามานะช่วยนะคะ แยกแยะวัตถุนะคะ จับความลึกนะ เวลาที่เขาวิ่งไปนะคะ เขาจะสามารถตรวจจับวัตถุเนี่ยที่ห่างออกไปได้ถึง 10 เมตรนะ ด้วยมุมมองของเขานะคะจะอยู่ที่ 210 องศาค่ะ รวมถึงนะตัวนี้ยังสามารถ detect นะคะ พวกแบบสายไฟหรือว่าวัตถุนะคะ ที่แบบบางทีตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถ detect ได้ ตัวนี้มัน detect ได้ว่ะ อันนี้คือความเก่งมากๆค่ะ รวมถึงนะตัวนี้เนี่ยเขาเป็น pet friendly ด้วยนะคะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงที่บ้านเนี่ย ตัวนี้สามารถวิ่งไป สมมุติมีสัตว์เลี้ยงวิ่งมา ก็ยังหลบทันนะคะ ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้เองเนี่ยจะมาพร้อมกับนี่เลย เซนเซอร์นะคะ RGBD ค่ะ และเขาเนี่ยจะให้ AI นะ ตัวนี้มี AI VI 3D 2.0 ค่ะ ระบบจดจำอัจฉริยะนะ เดี๋ยวอุ้มพาไปดูในแอปพลิเคชันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยมันจะมี Ecovacs iNA ด้วยนะคะ ทำการวางแผนเนี่ยแล้วก็ทำแผนที่เนี่ย map ที่เป็น 3 มิติค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า map เขาเนี่ยโอ้โหเป๊ะมากๆนะ เห็นโต๊ะอาหารนะคะ เห็นอะไรแบบนี้ได้ดีจริงๆค่ะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวกลับมานิดนึงที่ตัวของมันแล้วกันนะคะ สังเกตดูว่าด้านบนเนี่ยเรียบไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่บอกไปเซ็นเซอร์นะคะ กับดวงตาเขาจะอยู่ที่รอบๆตัวเครื่องแบบนี้นะคะ และตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่เหมือนแบบว่ากันชนนะคะ เป็น bumper นิดนึง ที่ด้านบนตรงนี้เราสามารถเปิดขึ้นมาได้ค่ะ จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่นะคะ เราสามารถดันปิดได้ถ้าเราแบบไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ได้อยู่บ้านนะคะ การควบคุมนะคะก็จะเป็นปุ่มเนี่ยที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะ แล้วตัวนี้จะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะคะ แบบนี้ สิ่งที่ตัวนี้เก่งมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดูตรงนี้นี่เขาสามารถจะยกตัวเองนะคะ ข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยได้สูงถึง 22 มิลนะ เพราะฉะนั้นพรมทั้งหมดนะคะ ที่อุ้มทำการ test มานะ ตัวนี้ไม่คาบพรมนะคะ ปีนนะข้ามได้นะคะ แล้วก็ใช้งานบนพรมเนี่ยได้ถือว่าเก่งมากๆเลยฉลาดสุดๆนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับนวัตกรรมที่ชื่อว่า Osmo Turbo 2.0 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมระบบถูพื้นนะคะ ด้วยผ้าม็อบแบบนี้นะตัวนี้เนี่ยมันจะทำการหมุนนะคะ ออกจากกันนะเพื่อให้เนี่ยแรงกดนะคะ ลงไปที่พื้นเนี่ยอย่างสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ช่วยเนี่ยทำให้พวกแบบคราบต่างๆนะคะ ที่มันฝังลึกอยู่กับพื้นเนี่ยแล้วก็ใช้น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ ในการกดทับอีกทีนึงนะคะ ก็จะช่วยเอาพวกแบบว่าคราบต่างๆเนี่ยออกได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนที่แปรงปัดตัวนี้นะคะทำดีไซน์มาได้เป็นอย่างดีนะ ตั้งแต่ใช้มายังไม่เห็นมันพันพวกแบบเส้นผมเลยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปนะคะ ทดสอบเนี่ยในการใช้งานจริงกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โอเคยี่โกะมาที่นี่และทำความสะอาด
ตกลงโปรดให้ฉันระบุตำแหน่งของคุณ
มาแล้วมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะออกมาแล้วก็เริ่มหาว่าเราอยู่ตรงไหนนะของห้อง นี่ บอกด้วยนะว่าพบเราแล้ว นี่คือความเจ๋งมากๆนะคะ ของการใช้คำสั่งเสียงนะ คือตัวอื่นเนี่ยอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าน้องยี่โกะตัวนี้นะคะ คุยกันรู้เรื่องแน่นอนงั้นเดี๋ยวอุ้มมาเล่าให้ฟังเต็มๆนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันดีกว่าว่าพอใช้งานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง งั้นเรามาดูการใช้งานจริงกันดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ประทับใจตัวนี้มากเลยคือส่วนของแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า Ecovacs Home นะคะ แสดงผลภาษาไทยดีงามนะ แล้วก็อธิบายพวก map นะคะ การคำสั่งต่างๆเนี่ยดีเลิศมากๆนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นนะคะ เรื่องของการใช้คำสั่งเสียงไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมนะคะในแอปพลิเคชันเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันนะมาดูกันเลยแล้วกันนะคะ ที่หน้าแรกตรงนี้ค่ะ มันจะมีการกำหนดได้นะว่าเอ้ยการทำความสะอาดบ้านเนี่ยอยากให้ทำยังไงนะคะ จะเป็นการดูดฝุ่นอย่างเดียว จะให้ถูนะคะ หรือว่าจะดูดกับถูนะคะ หรือว่าจะให้ออกไปนะคะ ดูดฝุ่นก่อนกลับมาแล้วค่อยถูพื้นก็ได้ อันนี้เลือกได้เลยนะ ซึ่งกำลังดูดนะคะ มันสามารถเลือกได้แรงสุดนะ สูงสุดแบบ plus เนี่ย 8,700 ปาสคาลนะคะ ซึ่งโอ้โห ถ้าหลาย ๆ ตัวเนี่ยเคยใช้งานตัวที่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมาตัวนี้คือแรงมาก ๆ นะคะ สามารถเก็บนะเศษผงต่างๆ ขนสัตว์เลี้ยงนะคะ อะไรพวกนี้สบายมาก ๆ เลยค่ะ สามารถมาเลือกนะคะ ระดับการไหลของน้ำได้นะ แต่มันยังมีความเจ๋งกว่านั้นทุกคนอุ้มสามารถกดที่คำว่า AI ตัวนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้มันเลย AI นะคะของมันเนี่ยจะทำการคิดเอง ว่ามันจะเดินยังไงนะคะ ความแรงเท่าไหร่นะของการดูดนะคะ หรือว่าการถูนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะจดจำนะวัสดุพื้นเนี่ยของบ้านเราได้ด้วยนะอันนี้คือความเจ๋งนะคะ ทีนี้อุ้มให้ดูตรง map นิดนึง map เนี่ยมันจะเลือกได้เป็นแบบทั้ง 2D นะคะ และแบบที่เป็น 3D ค่ะ แล้วก็ตัว map เองนะ คุณจะสามารถสร้างนะคะ เป็นแบบว่าเส้นกั้นแบ่งนะคะ ให้มันเดินตรงนี้ไม่ให้เดินตรงนั้นนะคะ setting ได้ง่ายๆเลย แล้วก็ยังสามารถจะลากนะคะ เช่นสมมุติมันเดินอยู่ใช่ป่ะ อยากให้มันไปตรงไหนนะคะ ก็ลากตัวเครื่องเนี่ยใน map นะคะ ไปไว้ตำแหน่งนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะ ง่ายมากไม่ต้องไปเดินไปอุ้มนะคะ แล้วตัวแอปเองเนี่ยยังสามารถกำหนดได้ด้วยนะคะ ตั้ง schedule นะว่าอยากให้มันเดินทุกวันนะคะ ตอน 8 โมงเช้าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่นะคะเป็นหน้าอัจฉริยะก็คือเหมือนที่อุ้มเล่าให้ฟังไปเรื่องของ AI VI 3D 2.0 นั่นเองนะคะทำให้มันเนี่ยสามารถจะระบุนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเนี่ยพวกแบบสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยได้อย่างอัตโนมัติค่ะ และถ้าเมื่อกี้ทุกคนได้ยินนะ เสียงพูดของเขาเนี่ยมันสามารถเลือกได้นะภาษาไทยมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เสียงเขาเนี่ยไม่เป็น AI จ๋านะ ก็จะเหมือนแบบว่าเอ้ยเขาเป็นเพื่อนเรานะ แล้วก็ควบคุมเขาได้เลยนะคะ ในการใช้คำสั่งเสียงเดี๋ยวอุ้มเนี่ยขอสาธิตนะคำสั่งเสียงเพิ่มเติมให้ดูนิดนึงค่ะถ้าใครเนี่ยไม่รู้จะสั่งอะไรเขานะคะ ก็ให้กดมาตรงนี้ได้นะ แล้วเลือกที่คำสั่งเสียงค่ะ เดี๋ยวมาลองดูเลยนะ เดี๋ยวจะลองสั่งนะคะ เราจะทำการปลุกเขานะคะ จะพูดประโยคนี้นะ โอเคยี่โกะ
ใช่
เริ่มทำความสะอาด
ตกลงเริ่มดูดฝุ่นและถูพื้นบ้านครับ
เนี่ย แค่นี้เองนะคะ เราเนี่ยนั่งอยู่ไกลๆนะ เราก็ยังสั่งเขาได้นะคะ โดยใช้คำว่าโอเคยี่โกะนะ สั่งได้นะคะ ทั้งสั่งให้ทำงานให้ถูพื้นนะคะ ลึกมากนะ ไปถึงแบบให้ไปดูดฝุ่นใต้เตียงนะคะ ให้ทำความสะอาดที่ห้องนู้นห้องนี้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยใช้คำสั่งเสียงได้เลยเนาะ แล้วก็ยังสั่งอื่นๆได้อีกนะคะ เช่นสมมุติการควบคุมว่าให้ทำความสะอาดแผ่นถูพื้นนะคะ หรือจะมาเป็นการตั้งค่าเนี่ยตัวหุ่นยนต์นะคะ เพิ่มแรงดูดอีกหน่อยอะไรแบบนี้ก็สั่งเขาได้นะคะ ด้วยคำสั่งเสียงเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีตรงนี้อีกทุกคน เดี๋ยวอุ้มนะคะ จะให้ดูนะว่ามันมีกล้องด้วยนะ กล้องตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบบอารมณ์เว็บแคมนะ เดี๋ยวจะลองส่องให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ
เริ่มดูดฝุ่นแล้ว
นี่เลย เวลาที่ส่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเดินไปนะคะ ส่องไปก็ได้ แล้วยังสามารถโทรคุยได้ด้วยนะคะ เช่นสมมุติแบบว่าเอาไว้นะในห้องลูกนะคะ เราอาจจะแบบกดโทรว่า เอ้ย เป็นยังไงบ้าง ทำความสะอาดดีไหมนะคะ ตัวกล้องเนี่ยถือว่าคมชัดดีเลยนะ แล้วเวลาที่เขาวิ่งนะคะ มันจะมีแมปขึ้นข้างๆด้วยนะว่าเอาเวลาที่เขาวิ่งไปตรงไหนนะคะ แล้วกำลังเห็นอะไร ซึ่งดีมากนะ เผื่อใครเนี่ยเอาไปไว้ในห้องน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็ work มากๆเลย และหลังจากที่เขานะคะทำความสะอาดเสร็จปุ๊บค่ะ ดูดฝุ่นถูพื้นตามคำสั่งของเราแล้ว เขาจะกลับเนี่ยมาที่ฐานของเขานะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Omni Station ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบ all in one เลยนะทุกคนจัดการทุกอย่างได้ หลังจากที่ตัวนะคะ หุ่นยนต์กลับมาปุ๊บนะ เขาก็จะทำการทิ้งฝุ่นค่ะ ทิ้งฝุ่นไปที่ไหน ทิ้งฝุ่นกลับไปที่แท่นนะคะ มันจะมีตัวนี้อยู่นะ ถุงตัวนี้อยู่ได้เป็นเดือนนะทุกคนไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ต่อมาเนี่ยเขาจะทำการเติมน้ำแล้วก็เอาเนี่ยน้ำเสียออกมานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีถังน้ำดีน้ำเสียเนี่ยอยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ และความเจ๋งอีกก็คือเจ้าเครื่องนี้จะทำความสะอาดนะคะ ตัวผ้าเนี่ยด้านล่างนะคะทำความสะอาดตัวของเขาเนี่ยแบบอัตโนมัติด้วยน้ำร้อน 60 องศา มันดียังไงรู้ไหมทุกคน ที่ผ่านมาเราจะเห็นหลายเครื่องนะคะ ที่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ แต่ว่ายังทิ้งกลิ่นนะคะอยู่นะ หลาย ๆ ตัวก็เอาคราบต่างๆไม่ออกด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำร้อน 60 องศานะคะ ก็จะช่วยเนี่ยทำให้ทั้งกลิ่นเนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งอ่ะที่แทบไม่มีกลิ่นเลยนะคะ หลังจากที่เอากลับมาที่แท่นแล้วนะคะ ยังไม่พอค่ะจะทำการเป่าลมร้อนนะคะ เป่าลมร้อนเนี่ยอีก 2 ชั่วโมงนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกลิ่นนะคะ ที่ใครแบบไม่ชอบนะว่าแบบอุ้ยมันอยู่ในแท่นแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลย และเหมือนที่บอกไปนะคะว่าตอนที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยทำงานอยู่นะคะ หรือว่าทำงานเสร็จแล้วพอเรากลับบ้านมาค่ะ ตรงไหนที่เรายังคิดว่าเฮ้ยขอดูดอีกหน่อยนึงละกันเราก็เอาตัวนี้นะคะ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายเนี่ยมานะคะ แล้วก็ทำการดูดได้เลย แล้วคุณดูหัวนี้ มีไฟด้วยทุกคน มีไฟไม่พอนะคะ อุ้มว่าดูดดีมากนะ แล้วก็เนี่ยสามารถจะซอกซอนนะคะ เข้าแบบว่าใต้ตรงนี้ได้นะ ใต้ตู้ใต้เตียงอะไรแบบนี้ได้สบายๆเลย และทั้งหมดนี้นะคะคือ Ecovacs X2 Combo ค่ะ ส่วนตัวนะอุ้มคิดว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทั้งไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าจะไปอยู่ที่แบบว่าออฟฟิศอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยทีเดียว เพราะว่านะคะเราซื้อเนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวนะ คุณจะได้เนี่ยทั้งตัวที่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ได้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายมาด้วยค่ะ ซึ่งความเจ๋งอย่างหนึ่งค่ะ ที่ตัว Omni Station ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบ Smart Charge All in One นะทุกคน ก็คือเราสามารถชาร์จนะคะ ตัวเครื่องนี้ได้ด้วย แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะชาร์จไปด้วยในตัวนะคะ ก็ชาร์จไปด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปหาที่ชาร์จเพิ่มนะ หรือว่าไปวางไว้เกะกะนะคะ ทุกอย่างเก็บเนี่ยเข้าไปที่ตัวของมันแบบนี้นะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งน่าจะมีคนอยากรู้แหละว่าที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ ว่ามันวิ่งได้เยอะหรือเปล่านะสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยมากับแบตขนาด 6,400 มิลลิแอมป์นะคะ ก็จะวิ่งได้ประมาณ 210 นาทีนะ ก็ประมาณนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่บ้านของเราด้วยนะคะ ว่าแบบมันใหญ่ขนาดไหนเนาะและอย่างต่อมาค่ะที่ทำให้เจ้าเครื่องนี้มีความโดดเด่นนะคะ และแตกต่างกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเครื่องอื่นๆที่อุ้มเคยใช้มาเลยค่ะ คือความฉลาดนั่นเองค่ะ ตัวนี้ใส่ AI มาเยอะมากๆนะ AI นะคะในการวิเคราะห์ map นะในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะคะ จนไปถึง AI ในเรื่องของการใช้งานคำสั่งเสียงนะคะ ตัวยี่โก 2.0 นะที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้งานได้ดีมากๆค่ะ และการที่เขานะคะเอา Dual Laser LiDAR ค่ะ และเทคโนโลยี AI นะเข้ามาค่ะช่วยวิเคราะห์ Mapping เนี่ยก็ทำให้เนี่ยการเดินนะคะของตัวนี้เนี่ยหลบหลีกสิ่งกีดขวางเนี่ยได้ดีขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะ ตัวนี้เองเนี่ยมันมาพร้อมกับตัวกล้องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อาจจะแบบไม่ได้ติดนะคะ กล้องวงจรปิดหรือว่าเว็บแคมเนี่ยในห้องสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานได้นะคะ แทนกันได้เนี่ยเช่นเดียวกันเลยสำหรับ Ecovacs X2 Combo นะคะ จะมาพร้อมกับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 37,999 บาท จากปกติ 97,900 บาท พร้อมรับประกัน 2 ปีเต็มค่ะ ใครที่อยากไปชมตัวจริงนะคะ ก็สามารถไปดูได้เลยที่ The Mall Life Store บางแค ชั้น 2 นะคะ อยู่ตรงข้าม Power Mall นั่นเอง รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ใน description งั้นวันนี้นะคะขอฝาก Ecovacs X2 Combo ไว้ประมาณนี้ค่ะ รับรองว่าทุกคนเนี่ยจะต้องถูกใจแบบอุ้มอย่างแน่นอน วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ